สวัสดีครับพี่น้องครับนะ โอ้ยเอาอีกแล้วนะครับ ลงข้างทางอีกแล้วนะกระบะ คันเดิมนะพี่น้องนะ เมื่อวานก็ทีหนึ่งแล้วนะ <laughs> เออ ใส่หูแหนบเลยพี่น้องวันนี้ได้เชือกมาแล้วพี่น้องนะ เออ แรงคนคงไม่ไหวนะดูครับโอ้โหมันชันนะพี่น้องเอ้ยนะ มันชันนะพี่น้องนะครับต้องอาศัยนะฮะ อาศัยรถเกี่ยวนะพี่น้องนะครับ อ๋อ พรกินรีแหละ จัดการให้นะฮะเกี่ยวข้าวเสร็จขึ้นมาพอดีเลย อ่าระวังนะระวังนะ <laughs> ถนนก็กว้างนะแต่คุณตาแกกะระยะไม่ถูกพี่น้องก็ลงไปซี่แง่แกเหมือนเดิมนะพี่น้องนะ เอ้เจ้าพรกินรีนะฮะตัวช่วยวันนี้ หล่อๆเลยเงาวับนะครับ อ่ะลองดูจะได้ไหม
ไม่สามตัน เฮ้ยตัน
วันนี้ไม่ได้โซ่มานะฮะ ก็มีเชือกเส้นหนึ่งจะได้หรือเปล่าไม่รู้ ก่อนจะดีเกี่ยวข้าวเมื่อกี้อยู่ข้างในออกมาเจอนะฮะ ก็เลยเอาถ้าผมช่วยผมช่วยแล้วกันนะกันนะครับอ่าพี่พรที่เราดีใจดีนะฮะ โอ้วันนี้ลมแรงเหลือเกิน อ่ะ มาดูกันครับ อ้าว โอ้ยเรียบร้อยขาดแล้วนะ ไม่ได้เชือกขาด ต้องใช้โซ่สลิงเลยนะ ไม่รอดนะไม่รอดนะฮะ <laughs> เออ วันน้องปอจะเข้าไปในหมู่บ้านเบลโซ่อยู่นะฮะ โอ้ย ถอยถอยดีพอถอยถอยมา มาขึ้นดอกมาขึ้นดอก มาขึ้นมาขึ้น มาขึ้นดอกกันฟรีแล้วมันมึน <laughs> ดึงไม่ได้เอาขับลงคันนาเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ยร้ายจริงๆนะ <laughs> มันชันนะ นะครับมันชันเป็นเมตรเลยนะ เกือบหนึ่งเมตรจะขึ้นได้ไงนะพี่น้องเนาะ เออเราต้องดึงอีกแล้วอีกรอบหนึ่งแล้วกันจะได้หรือไม่นะ กับพี่พรกินรี จะขาดอีกพี่น้อยเชือกนี้เนาะ อ้าวดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้ว ไม่ได้หลุดแล้ว เชือกหลุดแล้วครับ
เอาไหมเอาไหม เรียกว่าหลุด
อ่ะ อีกสักรอบนะฮะ อ้าวขยับแล้วขยับแล้วไปเลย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  เอาครับขึ้นแล้วขึ้นไหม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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดึงไปดึงไปเอ้าเอ้าโอเค โอเคได้แล้วโอ้โหไงงองเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห เอาโอเคได้นะฮะ อ่า ก็ ขึ้นได้นะฮะนี่พระเอกของเรานะฮะ หล่อๆเลยนะครับพรจินรีจากเมืองยโสบังไฟโก้นะฮะ ขอบพระคุณด้วยนะครับที่มาช่วยดึงรถคุณตานะ เอา ขับรถให้แกหน่อยครับ <laughs> เบาๆครับเบาๆอ่า
จอดถนนเดียว ไปจอดถนนเดียวไป เอาตรงๆไอ้เล่าไป
เอาเรียบร้อยคุณตา นี่นะครับพรกินรีการช่างนะฮะ สนจิตสนใจก็ไปเลยศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด สาม ห้าพี่น้องนะฮะราคาสเปคก็ คุยกันเองแล้วกันนะฮะแอดมินไม่ทราบนะพี่น้องนะ นะฮะ เกี่ยวไวเกี่ยวข้องเหลือเกินนะปล่อยข้าวเนี่ยเร็วมากเมื่อกี้ หนึ่งอุ้มประมาณสองตันห้านะสามนาทีเสร็จพี่น้องเอ๋ย นะครับโอ้โห ที่เด็ดเลย นี่นะฮะเอาใกล้ๆแล้วกันนะฮะ พรกินรีการช่างนะพี่น้อง นี่ นะฮะ